เฮียโด เฮียโด จริงๆเรามีท่อกระป๋องใช่ไหม
ใช่ครับตัวกระป๋อง
แต่ว่าเราไม่ได้ใส่เพราะว่า
ตำรวจลง
ตำรวจลง ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเด็กเรียนนันโลนะครับ วันนี้อยู่กับน้องกันนะครับ <laughs> แต่น้องไม่ค่อยอยากเปิดหน้านะครับวันนี้จะมารีวิวรถของน้องนะครับชื่อรุ่นอะไรครับ
คาวาซากิ Ksr ครับปี2012
รบกวนไล่ของแต่งให้พี่ดูหน่อยเพราะ
เป็นงานสร้างของโบชิครับ750 บาทครับแล้วก็สายถักครับ300ครับ สติ๊กเกอร์ครับ500 50
อันนี้ของอะไรนะสติกเกอร์อะไร
รถวิ่งเมืองสุพรรณครับของปั๊มผ่านดำครับแต่โดนน้ำมันเด็กสีมันเลยท่อ550ครับ
ครับแล้วก็ปลูกอ่ะ
กระปุกเป็นกระปุกเปลี่ยนฝา 101ครับ แล้วก็น็อต25 บาทครับแล้วก็ขาจับ101ครับ
แค่นี้นะ
แล้วก็ น็อต ชุด4ครับตรงนี้ไม่ได้ใส่มันขันไม่ออกครับ
อ๋อ
ใส่ตรงนี้ครับ
ก็ทำเอง
120ครับ แล้วก็กล้องครับ
กล่องข้างในนะ
เอสเทค
เท่าไหร่
290 บาท
มาช่วยอะไรบ้าง
ก็เพิ่มการจุดระเบิดครับขับดีขึ้น
อ๋อ แล้วมัน ต่างกันบ้างไหมเกิดลองใส่
ต่างครับเดิมๆวิ่งได้100ตอนนี้วิ่งได้115ครับ
เยอะเหมือนกันนะ
ใส่ท่อกระป๋องครับ เป็นทะเบียนก็ทะเบียนไทเทครับ200 เมื่อก่อนมีท้ายสั้นแต่ถอดออกครับมันติดท่อครับ
อืม ทำไมอ่ะ อ๋อ
โซ่ครับ โซ่ RK ครับเส้นละ450 บาทครับสเตอร์14 32ครับ
อันนี้ได้ต้นหรือได้ปลายหรือว่าไงหรือว่า
กลางๆก็ปลายครับป้อนครับอันนี้หุ้มเอง
อืม
บางโซ่เดิมก็อันนี้ครับตรงนี้
ทำเองอ่ะ
ทำเองครับ
สวยอ่ะ สุดยอดเลย
แฮทของลิโซมาครับ1,500ครับ
ครับ
เพราะว่าตุ๊กตาคู่ละ250 บาทครับ
อ๋อ
ก็120 บาทครับสองข้าง120 บาท
ครับ
ก็เบาะบาทของหน่วยวัดด่านครับ มี
อ๋อสวยอ่ะ
ครับ1,300ครับ
บอกอ่ะนะหมดเลยปะเอาของเดิมไม่คมหรือว่ามาอย่างงี้
มันมาอย่างนี้เลยครับ
อืม
1,300สปอร์ตสีเขียวครับ คู่ละ20 บาทครับ
<laughs> โอเคครับ
แล้วก็ของก็ประมาณนี้แหละ
รวมๆทั้งคันเท่าไหร่
ถ้ารวมใส่ท่อด้วยก็ใส่ท้ายสั้นด้วยก็ เกือบหมื่น
เกือบหมื่นนะ
ของ AR ครับกับกระป๋องยาว
AR อ๋อแต่ว่าอย่างที่บอกครับตำรวจลงก็เลยไม่ได้ใส่มานะ ก็ที่เห็นแบบส่วนมากอะไหล่จะไม่แปลกๆแล้วน้อยๆนะครับคือจริงๆอะไหล่รุ่นเนี้ยหายาก
มันหายากครับแล้วก็ราคาสุกค่อนข้างสูงครับ
ครับเพราะว่ามันจะอยู่ตลาดเดียวกับ MX ใช่ไหม
ใช่ตลาดเดียวครับเหมือน FX เอาข้อเสียของตัวนี้มาพัฒนาครับ
ถ้าเกิดวัดกันนี่สองรุ่นนี้อันไหนแรงกว่ากันนะ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แต่ละคันครับว่าทำมายังไงครับ
อ๋อแล้วมันเอารถแบบนี้ไปทำลูกทำอะไรได้ไหม
ได้ครับแต่ก็จะวิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะว่าไม้มันแข็ง
อ๋อ
ยางหน้าเป็นยางแต่งยางเปลี่ยนใหม่เหรอครับ
อ๋อ
ของคาเมลครับ
คาเมลเส้นเท่าไหร่อะครับ
เส้น750 บาทครับ
อืม
100/90ครับขอบ12ด้านหลังของฟูจิยาม่าครับลายเดียวกับของพิลารี่ครับ
เยโด <laughs> เส้นเท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้750 บาทครับ
อืม
เป็น ยางเบอร์110ครับ
ครับ
ใหญ่กว่าเบอร์1ครับ
อ๋อแล้วหนึบกว่าเดิมไหม
ก็ดีครับเข้าโค้งดีครับเทโค้งอะไรนี้มัน
อ๋อ คือรถสมัครรถยางใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะเข้าโค้งดีใช่ไหม
ครับดีครับ
พี่เคยขี่MXของเพื่อนอยู่อะเวลาเข้าโค้งมันจะแบบโหนๆเหมือน
ใช่ ใช่
คล้ายๆบิ๊กไบค์เลย
ใช่ยางมันใหญ่แก้มมันกว้าง
อ๋อ ครับไอ้สีทองทองนี่ปั๊มเดิมอะ
ปั๊มเดิมครับ
สวยอะเครื่องแต่งอะไรไหมหรือว่าเดิม
เดิมครับแค่ใส่กล่อง
ๆกล่องใส่ยากปะ
ใช่นะครับ
กล่องใส่ยากปะ
ไม่ยากครับขอแค่จับน็อต3ตัวนะครับแล้วก็แปลงหัวนิดหน่อยครับเพราะไม่ใช่ของเวฟ
อ๋อ
ไม่ใช่แบบของเวฟมันใส่ได้เลยครับไม่ต้องแปลงหัว
ใช่ อ๋อ เยโด เยโด อายุเท่าไหร่เนี่ย12ทำไมเด็ก12เนี่ยมันขี่อะไรแบบนี้วะ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองรถน้องก่อนนะครับรถน้องกันนะ ก็ผมไม่เคยขี่รถรุ่นนี้นะครับ
สวิตช์ลงครับแล้วก็สตาร์ทผ่าครับ
สตาร์ทเนี่ยเหรอ
สตาร์ทผ่า
อ๋อ
นี่เก่าครับ
ไม่มีคลัตช์เนาะ งัดขึ้นใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค เออมันก็รู้สึกดีเนาะ แต่ขี่มันจะแบบกลางๆแขนนะหน่อย ซึ่งมันเหมาะกับเด็กนะครับผมว่าเด็กอายุตัวเล็กๆอะครับขี่กำลังดีนะครับ อารมณ์คล้ายๆ MX นะครับ feel คล้ายๆกันนะครับ รถไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวผม ทดสอบอัตราเร่งหน่อยนิดหนึ่งนะครับน้อง รถมาพอดีเลย โอเครถผมว่ารถมันก็ขี่ดีนะครับมันแบบมันเร่งทันใจเดียวล้อ โครงล้อมันเล็กด้วยนะ โอเคเดี๋ยว พอแล้วนะครับ <laughs> แต่ มันก็ขี่ดีนะครับ โอเค ขาตั้งนะอย่าลืมเอาขาตั้งขึ้น รถมาเปลี่ยนท่อต้นๆมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เดี๋ยวให้น้องลองรถนะครับ เขาให้ลองขี่นะครับ รู้สึก ไม่เคยเห็นรถตัวเองตอนขี่นะครับ <laughs>
อะไรนะ
มันถนัดไหม
ถนัดครับ
ถนัดใช่ไหม
ขับสนุก
<laughs> แต่ว่ามันจะเร่งไม่ค่อยขึ้นแบบรถพวกนี้
ใช่
พี่อย่างพี่เปลี่ยนท่อเดี๋ยวมันบิดไม่ค่อยไป